สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมนำเสนอนะครับสกูตเตอร์ขวัญใจวัยรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับ ต้องบอกว่าใกล้ หน้าหนาวเข้ามาแล้วดีกว่าครับเริ่มมีลมหนาวแล้วแล้วก็ใกล้มีทริปใหญ่ประจำปีแล้วที่หลายๆคนเห็นนะครับใครหารถออกทริปอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะคันนี้ผมจะบอกว่าเป็นรถมือเดียวนะครับของแต่งมาแบบแน่นๆนะครับทรงสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงนะครับ ของแต่งจะดียังไงมาครับเข้ามาชมกันและจำ อย่างที่ผมบอกไว้ทุกๆคลิปนะครับว่ารถถูกและดีมีจริงมีที่ P Motorbike นะครับมาซูมเข้ามาดูรายละเอียดกันเลยครับของแต่งคันนี้นะครับ มาด้วยชิวหน้าแต่งนะครับน็อตเลดนะครับรถคันนี้ครับทำโปรเจกต์ FI นะครับ เคยใส่ท่อผ่า Hobby by Me นะครับแต่ตอนนี้ใส่เป็นท่อแท้แล้วนะครับ มีคาร์บอนมาให้แล้วด้วยนะครับ ดูก่อนนะครับชุดสีนี่เป็นชุดสีเดิมโรงงานนะครับสภาพเนี่ยผมให้ 99% เลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยนะครับและสีดำด้านเนี่ยต้องใช้คำว่า มันใหม่จริงๆนะครับไม่ซีดไม่หมองนะครับบางคนสวยๆนะครับมาของแต่งคันนี้นะครับที่ผมใช้ให้นิยามคำว่าเรียบหรูดูแพงนะครับนี่ครับเจ้าของเก็บรายละเอียดค่อนข้างครบทุกจุดเลยนะครับน็อตใส่เป็นน็อต แต่งทั้งหมดเลยนะครับปั๊มหน้าเป็น4 pot นะครับสายถักมาพร้อมนะครับ มีเรียบร้อยนะครับผ้าเบรกเนสเตอร์นะครับจานเต็มนะครับรถวิ่งมาไม่เยอะนะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นยาง IRC นะครับ IZS นะครับใหม่ๆเลยครับพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็รถออกจากทางร้านเรานะครับเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมไส้กรองเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยแถมให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราเข้ามาซูมดูรายละเอียดตรงด้านบนนะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับรอยน้อยมากนะครับรถมือเดียววิ่งหมื่นกว่าโลนะครับแว่นคาร์บอนครับ Kevlar แท้นะครับเงาฉ่ำๆนะครับน็อตนะครับไล่เป็นน็อต เจาะแทบทั้งคันนะครับแล้วก็มาในส่วนของ เก๊ะนะครับกระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับก็เป็น กระเป๋า คาร์บอนแท้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับน็อตเนี่ยครับเก็บมาหลายจุดนะฮะค่อนข้างสวยเลยดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของชิ้นดำนะครับก็เป็นดำเงานะครับ ดำเงาเบิกนะครับไม่ใช่ทำสีนะครับ น็อต แต่งครบนะครับพื้นเรียบสวยนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับไร้อุบัติเหตุนะครับมาในส่วนของนี่ครับอีกชิ้นหนึ่งที่ผมใช้คำว่านิยามเรียบหรูดูแพงนะฮะในส่วนของ ท่อนะครับเป็น akrapovic แท้นะครับตรงรุ่น X-Max นะครับแต่ว่าคันนี้มันเป็นท่อสำหรับรถปี 21 ที่เป็นเซนเซอร์นอกคันนี้ปี 20 ใส่น็อตอุดที่เป็นน็อตอุดตรงรุ่นน็อตอุดเซนเซอร์นะครับไม่ใช่แบบว่าเอาน็อตอะไรมาใส่นะครับอันนี้เป็นน็อตอุดเซนเซอร์ที่ทำสำหรับอุดเซนเซอร์โดยเฉพาะปั๊มหลังนะครับเป็นปักข้างนะครับมือจับห้อยล่างนะครับโชว์หล่อๆเท่ๆอย่างนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยนะครับ จะให้ขี่ feeling ดีๆนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ โช้ค Öhlins นะครับตัวนี้เป็น Öhlins แท้นะครับ แท้เบิกเลยนะครับมีกล่องให้นะครับยางหลังก็เป็น IRC IZS นะครับส่วนฝาครอบกรองนะครับรถคันนี้ไม่ดูดสดนะครับมีครอบกรองดูดกรองนะครับเป็นฝาครอบกรอง Kevlar แข่ง Kevlar นะครับคันนี้มาในสไตล์ที่แบบว่า เรียบๆนะครับแต่มีทีเด็ดนะครับรถคันนี้นะครับ ได้ทำที่ Project FI นะครับเป็นลูกกำลังอัดแคมข้าง open มาเรียบร้อยนะครับ ตอนทำจาก Project FI นะครับเป็นน้ำมัน E85 แต่ตอนนี้เราได้เปลี่ยนเป็น E20 เรียบร้อยนะครับ หัวฉีด 270 cc นะครับหาเติมง่ายวิ่งได้สบายนะครับใช้งานในเมืองไม่ว่าจะเป็นวิ่งทริปหรือวิ่งทางไกลนะครับ หาเติมได้หายห่วงมีครบทุกปั๊มมาเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ นี่ผมให้ดูครับเดี๋ยวตากล้องวนมาทางนี้นี่ครับผมให้ดู คอท่อนะครับ ไม่ได้อุ่นไม่ได้วอร์มนะครับจับดูกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ มาครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ ทีเดียวติดนะครับเดินเบานิ่งๆนะฮะความร้อนหนึ่งนี่ครับ ความร้อน เริ่มต้นอุ่นๆนิ่งๆแบบนี้เลยครับเครื่องเงียบๆนะฮะ เดินเบานิ่งๆเลยครับเดี๋ยวผมปิด traction ให้ฟังเสียงท่อหน่อยครับ ปิดนะครับฟังเสียงท่อหน่อยครับ ท่อแท้นะครับฟังยังไงก็เพราะนะครับวิ่งดีแน่นอนมาครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งอัตราการตอบสนองในการขับขี่กับคันนี้หน่อยครับ อันนี้เบาะเดิมนะครับใส่เบาะได้ครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนั่งสบาย ครับ ต้นทุนมาดีใครอยากจะไปต่อทรงซิ่งนี่ผมบอกเลยว่า เติมไม่เยอะ ของมาครบแล้วครับ โอ้โห เบรกแท้เบรกซิ่งมันดีแบบนี้เองครับกดปุ๊บอยู่ปั๊บนะครับเหมาะกับรถแรงนะครับเดี๋ยวลองดูในส่วนของระบบ ไฟนิดนึงนะครับ ส่วนของระบบไฟนิดนึงนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายติดครบนะครับเบรกขวาเบรกหน้านะครับเบรกหลังนะครับติดครบนะครับ เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะครับเสียงแต้ ไฟสูงนะครับ ระบบครบ มาครับเรามาดูรายละเอียดนะครับให้ครบทั้งคันนะครับ1คลิปตัดสินใจได้นะครับจะได้แล้วก็ผมจะบอกว่าร้านเรามีบริการจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับกรณีรถไปถึงหน้าบ้านไม่ตรงปกนะครับไม่ต้องรับนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องผ่อนนะครับคืนรถได้ทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรถนะครับข้างซ้ายและข้างขวาผมบอกเลยว่าคันนี้อยู่ในสภาพที่ผมให้แบบโคตรสมบูรณ์เลยดีกว่าเป็นรถที่ดูแลดีมากๆนะครับแล้วเมื่อกี้ผมขับออกไปนี่คือผมบอกเลยว่า feeling คันเร่งอัตราการตอบสนองนะครับติดมือนะครับใช้น่าใช้งานมากนะครับแล้วก็คันนี้วิ่งมาเพียง 18,000 เท่านั้นนะครับแกนโช้คซ้ายขวานะครับไม่มีรอยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับในส่วนของแผ่นรองยางเนี่ยครับผมบอกเลยว่าเนี่ยเจ้าของใช้รักษาทนุถนอมนะครับแทบจะไม่มีรอยเท้ารอยเตะรอยอะไรนะครับชิ้นดำนะครับไม่ซีดไม่ด่างเลยนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่าหายากนะครับซื้อให้ทันอย่าช้านะครับพลาดอดและจะเสียดายนะครับอย่าคิดนานนะครับรถสวยๆแบบนี้มีมาไม่นานนะครับเลขทะเบียนนะครับ1992นะครับ ยางครบสมบูรณ์รถสภาพที่ผมบอกเลยว่า perfect มากนะครับแล้วก็ตัวจุดเด่นของ X-Max นะครับผมจะบอกเลยว่านี่ครับ โหใต้เบาะเก็บของได้จุใจเลยฮะ ช้าห้ามพลาดนะครับคันนี้ผมขออนุญาตเสนอราคาเพียงนะครับ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทท่อปั๊มโช้คนะครับก็มีเกินครึ่งแสนแน่นอนนะครับเท่ากับว่าคุณซื้อรถในราคาไม่ถึงแสนและที่สำคัญนะครับถ้าซื้อรถเดิมไปใส่โช้คไปใส่ท่อไปใส่ของแต่งไปทำเครื่อง step นี้นะครับเตรียมเงินไว้เลย10,000 กว่าบาทนะครับซื้อแบบนี้ซื้อความสำเร็จครับไม่ต้องซื้อความหวังจบหล่อแน่นอนครับฝากร้าน P Motorbike ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ